สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและคลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้นะครับผมไปเจอวิธีการที่เราจะใช้แก้วใบเดียวยกแก้วสี่ใบที่ใส่น้ำเต็มๆได้ครับ ว้าว ฮ่าฮ่า Infinity จริงนะครับวิดีโอที่ผมดูมานี้ดูน่าจะเป็นไปได้ด้วยนะครับดูมันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์หรือว่าการตัดต่อแน่นอนครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเราดูก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาใช้วิธีไหนถึงสามารถทำแบบนั้นได้ครับอ่านี่ครับก็ถาดมาหนึ่งใบครับจากนั้นก็เอาแก้วน้ำมาครับแล้วกระดาษเนี่ยแปะลงไปในน้ำครับจุ่ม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 ครับจากนั้นก็เอากระดาษแปะลงบนถาดที่เราเตรียมมาเมื่อกี้นะครับจากนั้นก็เอาเทียนมาวางครับแล้วก็จุดไฟ แล้วก็เอาแก้วที่ผมบอกนี่ครับมาครอบไว้ครับครอบไว้แล้วก็นิ้วกดไว้ข้างบนครับใช้พลังจิตยูปุ๊บไฟดับเลยเห็นไหม จากนั้นนะครับเอาแก้วที่ใส่น้ำทั้งหมดสี่ใบครับวางรอบๆครับแล้วดูนะครับยกที่แก้วกลางขึ้นมาครับวืบลงได้หมดเลยครับ เป็นครับเหมือนที่ผมบอกนะครับใช้แก้วน้ำเปล่าใบเดียวยกแก้วที่มีน้ำได้อีกสี่ใบครับโอ้บ้าไปแล้วน่าสนใจมากครับและจะเราใช้ใหญ่ครับเราไปทดลองทำกันดูบ้างดีกว่านะครับเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นชอบชอบชอบอะไรแบบนี้ไปลุย อ่าเตรียมมาพร้อมแล้วครับถาดแก้วน้ำห้าใบเทียนแล้วก็น้ำครับอ๋อลืมกระดาษใช่ต้องมีกระดาษด้วยอ่ากระดาษหนึ่งแผ่นผมไม่แน่ใจว่าเป็นกระดาษอะไรนะแต่เราก็กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาก่อนละกันนะครับเราก็เตรียมถาดมาครับต้องหมุนด้วยในคลิปเขาหมุนเราหมุนตาม <laughs> หมุนเพื่ออะไรเนี่ยจากนั้นครับก็เอาถ้วยก่อนนะถ้วยถ้วยใส่น้ำก่อนอ่าอันนี้เราเพื่อจะชุบกระดาษก่อนนะครับใช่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 เราใส่น้ำให้เรียบร้อยไว้ก่อนเลยก็ได้เนาะอ่าทั้งน้ำที่ชุบกระดาษแล้วก็แก้วทั้งสี่ใบนะ อ่าโอเคตรงแก้วนี้เราก็พักไว้ก่อนนะครับอ่ะมาตรงนี้ผมจำได้ว่าที่ดูวิดีโออ่ะเขาไม่ได้ใหญ่กว่าขนาดของปากแก้วมากนะเราก็สักครึ่งสองรอบก็น่าจะได้แล้วอ่ะโอเคมาแล้วก็จุ่มน้ำไปครับ ไม่รู้ว่าจุ่มให้เปียกเลยหรือว่ายังไงครับหรือแค่ชุ่มๆหรือไงไม่รู้นะอ่ะโอเค เรียบร้อยครับเสร็จแล้วแล้วก็แปะลงไปครับปึ๊บ โอ้เออใช่เพราะว่ามันเปียกน้ำปุ๊บแปะไปแล้วมันติดเลยแค่นี้ก็ติดพื้นแล้วนะครับอ่าอย่างนั้นแล้วก็วางเทียนลงไปตอนวางเทียนเนี่ยแหละมันจะวางตั้งได้ไหมเนี่ย อ่าได้ได้ได้อ่ามาเอาจุดไฟดูนะครับ อ่า จากนั้นครับ ก็เอาแก้วนี่ครอบลงไปครับ แล้วก็ใช้พลังจิตให้ไฟดับครับไฟจงดับ ไฟจงดับ ฟุบ โอ้ เป็นครับใช้พลังจิตให้ไฟดับได้ครับจากนั้นครับให้เอาแก้วมาวางปุ๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บมาดูนะครับว่าแก้วใบเดียวจะยกแก้วสี่ใบได้หรือเปล่านะครับมาหนึ่งสองสามเฮ้ย ฮะ อ้าว <laughs> ไม่ไม่เห็นเหมือนอย่างที่คุยกันไว้เลยครับแค่ถาดนี้ยังไม่ติดขึ้นมาเลยครับอะไรเนี่ยเอ้ยโอ้เอาแก้วดำซะงั้นเอาใหม่อีกรอบไหมเอาใหม่อีกรอบเออ อะไรเนี่ย โอ้โห อ่ะเอาใหม่อีกที ฟึบ ดูว่ามันสูงเกินไปไหมไฟ เนี่ยผมว่าไฟน่าจะสูงเกินไปมันไปโดนขอบแก้วน่าจะมีผลนะ เนี่ยไม่ติดเลยเห็นไหมถ้างั้นเอาใหม่ผมว่าเราต้องตัดเทียนให้สั้นลงกว่านี้นิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมตัดเทียนใหม่แล้วเดี๋ยวมาลองใหม่อีกรอบนะครับอะไรเนี้ยอ่ะโอเคเอาใหม่ตัดเทียนให้สั้นลงแล้วครับ มาเอาใหม่ทีนะ อืม รอติดไฟแป๊บหนึ่งอ่าไฟฟูฟองนะครับเอาใหม่ ปึ๊บ ถึงไหมอ่าโอเค ไม่ให้เทียนมันไปถึงข้างบนครับอ่าแล้วก็ดับเร็วอยู่ดี ดูดมั่งไหมอ่ะไม่เห็นมีความรู้สึกว่ามันดูดเลยอ่ะลองดูนะครับว่ายกขึ้นมาจะได้ไหมครับหนึ่งสองสาม เฮ้ย ได้จริงว้าวเฮ้ย เฮ้ย ว้าว เฮ้ย ได้จริงครับเฮ้ยแค่แบบเปลี่ยนขนาดของเทียนอ่ะได้เลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอเอาใหม่ดิ มันแน่นแค่ไหน วู้ ว้าวดู ไม่มีสลิงนะครับนี่ไม่มีไม่ใช่มายากลไม่ใช่อะไรนะครับจริงๆครับนี่ วู้ ว้าว what อุ้ย แล้วมันแน่นขนาดไหนครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเราดูนะครับผมลองใช้ด้วยมือเปล่าดูดึงออก เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยแน่นจริงครับเฮ้ยมันมาถึงได้ติดได้ขนาดนี้อ่ะ เอ้ยอ่าโอ้ว้าวดูภายในแก้วครับเกิดเป็นไอขึ้นเต็มไปหมดเลยครับนี่อืมว้าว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  กระดาษเนี่ยก็แค่กระดาษเปล่าๆธรรมดาครับโอ้โหบ้าไปแล้วโอ้ว้าวว้าวว้าวเป็นไงครับการทดลองพิสูจน์วิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้ครับว่าเราสามารถยกแก้วที่มีน้ำเต็มๆสี่ใบด้วยแก้วใบเดียวได้นั้นเป็นความจริงครับ บอกเลยครับว่าทำได้แล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยไม่ใช่ไสยศาสตร์นะจ๊ะมาลองทำไปดูแล้วคราวนี้เรามาเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์กันดีกว่าครับว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้อย่างไรครับการที่มันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นได้ครับเขาใช้หลักการของการหดและขยายตัวของอากาศครับเมื่อเราจุดเทียนแล้วเอาแก้วครอบเข้าไปนะครับอากาศภายในแก้วเนี่ยจะร้อนและขยายตัวขึ้นครับแต่พอเมื่อเทียนดับลงอากาศภายในจะเย็นและหดตัวลงมาครับเปรียบเทียบอากาศเป็นลูกโป่งครับถ้าร้อนมันก็จะพองตัวถ้าเย็นมันก็จะหดตัวลงมาแบบนั้นนะครับพอมันมีความเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจากร้อนไปเย็นปุ๊บความดันอากาศภายในแก้วครับจะน้อยกว่าภายนอกครับอากาศภายนอกเนี่ยก็เลยดันฐานและเจ้าตัวกระดาษข้างล่างเนี่ยให้ติดแก้วไว้ไม่หลุดไปไหนครับเหมือนมันเป็นสุญญากาศอยู่ครับผมไม่แน่ใจเพื่อนๆเคยดูการทดลองอันหนึ่งที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้ไหมครับแต่หลายช่องก็ทำเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วครับที่เอาขวดน้ำมาหนึ่งอันใช่ไหมครับแล้วเอากระดาษเนี่ยมาปิดลงไปตรงนี้ครับจังหวะที่เอากระดาษมาปิดลงไปตรงเนี้ยคล้ายๆกันครับตรงนี้มันเป็นสุญญากาศครับแล้วแรงดันอากาศภายในขวดอ่ะมันน้อยกว่าข้างนอกไงแรงดันอากาศข้างนอกมันก็เลยดัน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  กระดาษที่ปิดฝาขวดไว้เวลาเราคว่ำขวดมันเลยไม่หกครับอากาศมันดันอยู่อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับแต่เนี่ยเหมือนเราใช้ไฟหรือว่าเทียนเนี่ยมาช่วยเร่งให้มันเร็วขึ้นให้มันติดแน่นมากขึ้นนะครับเหมือนว่าอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมันก็แบบเหมือนดูดติดกันอย่างรวดเร็วอ่ะเวลาเรายกขึ้นปุ๊บอย่างนี้นะครับมันก็เหมือนว่าอากาศทั้งหมดอ่ะมันดันไว้ดันถาดดันตรงนี้ไว้ดันไว้ให้ติดไว้เลยครับไม่ให้มันหลุดไปไหนเป็นแค่นั้นเองนะครับหลักการง่ายๆมากครับทีนี้พูดอย่างนี้แล้วน่าสนใจครับถ้าเกิดผมเปลี่ยนไม่ได้ใช้เทียนล่ะใช้เป็นน้ำเลยจะได้ไหมอ่า อันนี้คือความสงสัยของตัวผมเองนะคือถ้าเกิดเราใส่น้ำเต็มแก้วอย่างนี้เลยอ่ะแล้วเราเอาถาดคว่ำปิดไว้อย่างเงี้ยอ่าแล้วเราคว่ำกลับปุ๊บมันจะยกขึ้นได้หรือเปล่าอ่าเรามาลองทำกันดูดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้เป็นเทียนล่ะใช้เป็นน้ำจะได้หรือเปล่ามาดูกันครับอ่ะมาบอกแล้วครับช่องผมนี้ทดลองแค่รอบเดียวมันไม่พอครับมันต้องลองทำหลายๆแบบซ้ำๆไปนะครับอ่าไอ้เจ้าตัวกระดาษกับถาดเนี่ยผมว่าก็ไว้เหมือนเดิมอย่างนี้แหละนะมันก็โอเคแล้วเผื่อว่ามันจะช่วยให้มันติดมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราเทน้ำให้เต็มแก้วนี้ก่อนละกันนะครับต้องให้เต็มแบบเต็มปิ่มๆเลยนะเต็มแบบปิ่มๆๆๆๆไปเลยนะครับอ่า ปั๊บอ่าโอเคเต็มปริ่มครับจากนั้นครับให้เราคว่ำถาดนะใช้การคว่ำเอานะเพราะมันเป็นน้ำนะเราไม่สามารถแบบว่าพลิกแก้วมาคว่ำอย่างเร็วได้มันไม่ทันนะครับให้เราคว่ำถาดก่อนแล้วกันนะ ผมต้องลองดึงก่อนให้มันตรงกับกระดาษอ่ะมาตรงนี้คว่ำไว้แล้วครับอึ๊บ อ่ะ อ่ามา ทีนี้เราจะเพิ่งลองใส่แก้วนะเราลองยกถาดดูก่อนยกถาดเปล่าๆก่อนนะดูว่าน้ำที่เต็มแก้วจะยกได้หรือเปล่านะครับมาหนึ่งสองสาม ว้าว <laughs> เออไม่ได้ครับ สงสัยมันเป็นคนละเรื่องกันครับ <laughs> เฮ้ยจริงๆมันต้องได้ดิผมว่าจริงๆมันน่าจะได้นะทำไมมันไม่ได้นะเนี่ยเอ้ยรู้ว่าเมื่อกี้ใส่น้ำไม่เต็มผมลองใหม่อีกรอบดีกว่านะครับคราวนี้เต็มให้แบบให้ล้นเลยอ่ะ ให้เห็นว่ามันล้นมาแสดงว่ามันปริ่มสุดขั้นสุดแล้วจริงๆนะครับ อ่าล้นอย่างนี้แปลว่าเต็มปริ่มแน่นอนไม่มีพลาดแน่นอนครับรอบนี้เอามาครับลองดูใหม่อีกทีนะกลับมาอึ๊บ มา โอเค อันนี้มันเบี้ยวขึ้นไปหน่อยไม่เป็นไรอ่ะมา ลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าครับกดให้แน่นก่อนเผื่อมันไม่แน่นอึ๊บอึ๊บอ่ะ อ่ะโอเคมานะครับดูยกได้ไหมครับหนึ่งสองสาม เรียกว่ากับน้ำเนี่ยแรงดูดเนี่ยมันยังไม่ได้มากพอที่จะยกถาดขึ้นได้นะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้เป็นการคิดของผมเล่นๆเฉยๆนะครับไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรนะก็ถ้าไม่ลองเราจะไปรู้เมื่อไหร่ว่ามันได้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับนี่ย้อนกลับมาตรงที่ใช้เทียนใช้ไฟจุดในแก้วผมนึกถึงการครอบแก้วเลยผมเคยไปหาหมอครอบแก้วอยู่ครั้งหนึ่งครับแบบโหเขาจะดูดป๊บป๊บป๊บเต็มตัวให้กี่แบบเอ้ยเป็นตุ่มแดงๆเยอะมากอะแล้วแบบ <laughs> เออน่ากลัวนะคล้ายๆแบบนี้แน่เลยครับเป็นเรื่องของการหดและขยายตัวอากาศที่ผมบอกครับมันก็ดูดดูดเนื้อเราอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> อ่ะเพื่อนเพื่อนยังไม่รู้จักครับการครอบแก้วมันออกเป็นแบบนี้ครับ อุ้ยเห็นแล้วก็น่ากลัวนะครับ <laughs> อ่ะนะครับแต่อย่างน้อยการทำวิธีแบบวิดีโอที่เราดูมานั้นมันก็ทำได้จริงๆนะครับแต่หลังที่ผมทำเนี่ยผมคิดเองแล้วเราทำดูมันก็เลยไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องที่ดีของนักวิทยาศาสตร์ครับเราต้องสงสัยและทดลองทำหาคำตอบดูไงครับโอเคครับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้เลยครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆอยากให้ผมมาพิสูจน์อะไรเจอวิดีโออะไรที่มันฉงนสงสัยแบบนี้บอกมาครับเดี๋ยวผมจัดให้ดูอย่างแน่นอนครับทดลองกันให้เห็นจะๆเลยครับไม่มีเฟกไม่มีตัดต่อนะครับทดลองทำดูตามแบบนั้นเป๊ะได้ผลแบบไหนก็คือแบบนั้นนะครับเพราะนี่คือ ห้าห้า Infinity จำไว้นะครับสิ่งที่คุณรู้จากคนอื่นไม่มีวันเจ๋งต้องเห็นด้วยตาตัวเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับ หิวน้ำกินหน่อยสิ เฮ้ยนี่มันน้ำก๊อกนี่นะที่บ้านน้ำบาดาลด้วยไม่ใช่น้ำประปา